สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปในช่องเล่าเรื่องรถ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารรีวิวการใช้จริง และโปรโมชั่นแต่ละเดือนของแต่ละค่ายที่อัปเดตมาให้ชมและฟังกัน คลิปนี้เราขออนุญาตอัปเดตค่าย MG กันสักหน่อยนะครับ ที่ MG เตรียมขึ้นลายผลิตในตัวของ MG3 ใหม่ในช่วงไตรมาสที่ 3 นี้ และ MG3 ในตัว 2024 เนี่ยถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 2 นะครับ ที่จะมาผลิตในบ้านเราหลังจากตัว gen แรกเนี่ยได้ยุติการทำตลาดในประเทศไทยไปเมื่อ 3 ปีก่อนหน้านี้ ยังเป็นไฮไลท์สำคัญของค่าย MG นะครับในครึ่งปีหลังที่จะเปิดตัวของ MG3 คันนี้ พร้อมกับตั้งเป้ารวมไว้ถึง 40,000 คันสำหรับในปี 2567 นี้ ในปีก่อนหน้านี้ 2566 MG เนี่ยขายยอดรวมได้ 27,311 คัน โดยปีนี้ตั้งเป้าเกินไปเกือบ 1 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ถ้าทำได้จริง และ MG3 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่จะมาช่วยหมู่บ้านนี้ได้หรือเปล่า เราต้องมาติดตามกันนะครับ โดย All New MG3 2024 นะครับ มารูปร่างหน้าตาถ้าทุกคนเห็นนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ MG4 และ MG5 รวมกัน โดยเส้นสายตัวถังนะครับ จะมีความโค้งมนตั้งแต่ด้านหน้าไปจนจรดด้านหลังนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่เขาประกาศออกมาและเปิดตัวที่ยุโรปเนี่ยมากับเครื่องยนต์ไฮบริด 1.5 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้า และประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 22.7 กิโลเมตรต่อลิตร คู่แข่งสำคัญตอนนี้นะครับในประเทศไทยก็คือ Honda City Hatchback eHEV โดย All New MG3 นะครับถูกออกแบบโดยสตูออกแบบของ MG ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนั่นเองมิติตัวรถเรามาดูนะครับความยาวของเขานะครับจะอยู่ที่ 4,113 มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ 1,797 มิลลิเมตรและความสูงครับอยู่ที่ 1,502 มิลลิเมตรฐานล้อสำคัญรถคันนี้จะกว้างหรือไม่กว้างอยู่ตรงนี้เลยครับ 2,570 มิลลิเมตรถือว่าไม่ธรรมดานะครับในตัวรถในไซส์ B segment แบบนี้นั่นเอง ตัวรถนะครับรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 ที่นั่งเป็นแบบ 2 แถวนั่นเองนะครับโดยตัวรถนะครับรองรับนะครับผู้โดยสารได้ถึง 5 ที่นั่ง ตัวรถก็จะมีผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง ห้องเก็บสัมภาระนะครับในตัว MG3 เนี่ยขนาดใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับรถกลุ่ม B segment ด้วยกันที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด MG3 Hybrid เนี่ยจัดอยู่ B segment นะครับเป็น segment ที่ได้รับความนิยมในตลาดยุโรปเหมือนกัน และประเทศไทยเอง ในไซส์นี้ก็จัดอยู่ใน Eco Car คู่แข่งสำคัญของตลาดนี้นะครับ ถ้าเอาตัวไฮบริดด้วยกันก็จะมี Honda City Hatchback ตัว eHEV เท่านั้นนะครับ แต่ถ้า sizing ของ B segment เนี่ย เราก็จะเจอ Toyota Yaris ที่มีข่าวว่าจะมีในตัวไฮบริดแต่ก็ยังเงียบอยู่นะขนาดนี้ และ Mitsubishi Mirage Suzuki Swift และ Mazda 2 Hatchback และ Suzuki Celerio ถือเป็นกลุ่มสำคัญนะครับที่เป็นรถในสไตล์แบบ Hatchback โดย MG3 ก็จะมีคู่แข่งประมาณนี้ โดยเครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ไฮบริดเป็นแบบ 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร กำลังแรงม้าอยู่ที่ 102 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 128 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดอยู่ที่ 136 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร กำลังของมอเตอร์นี่แรงกว่ากำลังของเครื่องยนต์นะครับ และความจุแบตเตอรี่ครับแบบลิเธียมไอออนขนาด 1.83 กิโลวัตต์ฮาวรวมกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับในตัวเครื่องยนต์อยู่ที่ 194 แรงม้า และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 100 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับในเรื่องของการทำงานของเกียร์นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ถ้าดูจากในรูปนะครับเราจะเห็นว่าในตัวเกียร์เองเนี่ยเขาบอกว่ามาเพียงแค่ 3 speed เอาจริงๆก็คือในเรื่องของโหมด D โหมด P และโหมด N นะครับไอ้3 speed ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ออกมาในรูปลักษณะเป็นแบบ 1 2 3 และเราดูในรูปเจาะลงไปอีก เราจะเห็นมอเตอร์ที่ให้มาเนี่ยมีถึง 2 มอเตอร์ การทำงานหรือรูปร่างเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับทั้งในตัว Mitsubishi Xpander และอยู่ในตัวของ Honda City eHEV เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ต้องมานั่งดูกันว่าเทคโนโลยีของทาง MG3 เนี่ยอัตราเร่งเขาบอกเลยว่ามี torque แรงบิด 250 นิวตันเมตรจาก 0 จนถึง 3,400 รอบเลยทีเดียว เราจะเห็นความต่อเนื่องของระบบส่งกำลังคันนี้ไม่ธรรมดาครับโดยอัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะครับ จะทำได้ 8 วินาที อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 4.4 ลิตรต่อ 100 กิโล หรือ 22.7 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง มาดูภายในห้องโดยสารนะครับ มากับโทนสีดำนะครับ แล้วก็จุดเด่นหน้าจอเนี่ยกับคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับในตัว MG4 โดยหน้าจอ display Twin Screen Cockpit ก็จะมีหน้าจอแสดงข้อมูลนะครับ display ขนาด 7 นิ้ว ส่วนหน้าจอ Infotainment ตรงกลางเนี่ยมากับขนาด 10.25 นะครับ ดูแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับในตัว MG4 พอสมควรเหมือนกันนะครับ พร้อมกับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และยังมีการเชื่อมต่อระบบ iSmart ลำโพงนะครับมีมาให้ถึง 6 ตำแหน่ง และระบบการเชื่อมต่อแบบบลูทูธจากที่บอกตอนแรกนะครับว่าภายในเนี่ยมากับโทนสีดำตัวเบาะคู่หน้าและด้านหลังก็ให้มาเป็นเบาะหนังนะครับและเดินด้าย stitching สีแดงครับตัวพวงมาลัยเองเนี่ยมาในสไตล์แบบ 2 ก้านคอนโซลกลางเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าในเรื่องของเกียร์ที่เราพูดไปตอนต้นว่ามา 3 speed เนี่ยตัวเกียร์เองก็ยังมาเป็นแบบลูกบิดหมุนนะครับไม่ได้อยู่ตรงคอพวงมาลัย ส่วนในเวอร์ชันยุโรปนะครับยังมีการติดตั้งนะครับระบบ ADAS เข้ามาให้หรือ MG ใช้คำว่า MG Pilot ซึ่งประกอบด้วยระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน เตือนออกนอกเลน Lane Keeping Assist with Lane Departure Warning System ระบบควบคุมความเร็วแปรผันหรือ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning และระบบช่วยขับขี่ขณะรถติด Traffic Jam Assist และถ้าเมื่อมาเทียบกับคู่แข่งนะครับ ชัดๆเลยก็คือ Honda City Hatchback eHEV นะครับที่มิติตัวรถนะครับมีความยาวอยู่ที่ 4,349 มิลลิเมตรถ้าดูแบบนี้แล้ว City Hatchback จะมีขนาดที่ยาวกว่านะครับแต่ความกว้างเนี่ยในตัวของ Hatchback เนี่ยจะอยู่ที่ 1,748 ซึ่งถ้ามองแบบนี้แล้วในตัวความกว้างเนี่ยในตัวของ MG3 ใหม่เนี่ยกว้างกว่านั่นเองครับและความสูง 1,488 มิลลิเมตรก็น้อยกว่า เพราะว่าในตัวของ MG3 มาถึง 1,502 มิลลิเมตรส่วนฐานล้อในตัวของ Hatchback มีความยาวถึง 2,589 มิลลิเมตรตัวของ MG3 เนี่ยจะมีอยู่แค่ 570 ก็เล็กกว่ากันนิดนึง ส่วน ground clearance ก็อยู่ที่ประมาณ 135 มิลลิเมตรส่วนเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเหมือนกันนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ 98 แรงม้า ดูแล้วน้อยกว่า MG3 นั่นเอง แรงบิดอยู่ที่ 127 นิวตันเมตรเท่านั้น คราวนี้เรามาดูตัวมอเตอร์ ในตัวมอเตอร์ของทาง Honda นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 109 แรงม้านะครับ และมีแรงบิดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตร เริ่มต้นตั้งแต่ 0 ถึง 3,000 เลยทีเดียว คราวนี้ในตัวของ MG3 เองเนี่ย ในตัวมอเตอร์กลับมีกำลังที่สูงกว่าถึง 136 แรงม้า และแรงบิดนะครับ 250 นิวตันเมตร แพ้เจ้าตัว Honda City ไปเพียงแค่ 3 นิวตันเมตร แต่ตัวแบตเตอรี่นะครับในตัวของ City เนี่ยมีความจุในตัวลิเธียมไอออนอยู่เพียงแค่ 1.0 กิโลวัตต์แบบ 4 โมดูล 48 เซลล์ ในตัวของ MG3 เนี่ยมีมากขึ้นมาถึง 1.83 กิโลวัตต์ และแรงม้ารวมนะครับในตัวของ MG3 ก็ได้ถึง 194 แรงม้า โดยราคาของตัว Honda City eHEV Hatchback คันนี้นะครับ ก็ถูกวางในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ที่ออกแตกลายออกมาใหม่คือรุ่น SV ราคาอยู่ที่ 729,000 บาท 700,000 ต้นๆ ก็สามารถใช้เครื่องยนต์ไฮบริดได้แล้ว และในตัวเดิม RS นะครับ ปรับราคาลงมาจาก 800,000 กลางอยู่ที่ 799,000 บาท โดยเราสามารถใช้เครื่องยนต์ไฮบริดราคาไม่เกิน 800,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทาง Honda ลุ้นกันครับว่าโดยตัว All New MG3 เนี่ยที่จะเปิดตัวนะครับในปลายปีนี้ โดยราคาน่าจะไม่เกิน 700,000 บาทนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่เป็น Honda แล้วที่ราคาอยู่ที่ 700,000 ต้นนะครับ แต่อยากให้ถูกใจเพื่อนๆ ก็คือในราคาของตัว MG3 คันนี้ควรวางอยู่ใน 600,000 กลางๆนะครับ หรือบวกลบอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะเกินไปเฉียด 700,000 มาก แต่ก็ไม่แน่นะครับ ในตัวท็อปที่จะมีในเรื่องของระบบ ADAS นะครับหรือตัว MG Pilot เนี่ยก็อาจจะมีราคาที่ใกล้เคียง เพราะออปชันต่างๆ ก็จะมีมากกว่าในตัวของ City นั่นเองครับ 600,000 บวกลบเพื่อนๆว่าแพงหรือถูกก็คอมเมนต์กันพูดคุยกันด้วยนะครับ โดยดูแล้วตัวรถเองเนี่ยเราจะเห็นว่า MG3 เนี่ยออกแบบมาทันสมัยขึ้นหน้าตาบวกทั้ง MG4 และ MG5 เข้ามา เพื่อนๆเองดูแล้วก็ชอบส่วนไหนบอกกันมาด้วยนะครับ โดยอัตราสิ้นเปลืองก็ต้องรอทางยุโรปนะครับ เพราะเขาเพิ่งเปิดตัวไปในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวไฮบริดเองของ MG เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเน้นประหยัดนะครับ แต่จะมาตอบสนองในความแรงอัตราเร่งที่ดี คราวนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าการที่เขาเซ็ตเครื่องยนต์ไฮบริดมาอยู่ใน MG3 เนี่ยจะทำในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองได้ดีมากน้อยขนาดไหน ในขณะที่ MG VS ที่เห็นออกมาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ และคู่แข่งอันดับหนึ่งของเขาอย่างที่บอกไป Honda City Hatchback เองก็ไม่ธรรมดา และในขณะ Toyota นะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า Toyota Yaris Ativ ที่เป็นไฮบริดเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ และในตระกูล Yaris Hybrid จะมาไหมจะเป็นยังไง ก็ต้องติดตามข่าวสารกันดูนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมครับกด Subscribe กดติดตามทุกช่องทาง Facebook Fanpage TikTok YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเล่าเรื่องรถของเราครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ